ผู้ก็ประสานกับคุณหมอก็ได้เชิญทั้งพช.
อืมครับ
สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนเนาะแล้วก็เชิญกลุ่มคนสลัมสี่ภาค เชิญทีม สภาองค์กรชุมชนของกรุงเทพเนาะ
อืม
บางท่านเร็วๆก็ประสานได้ไม่กี่ท่าน
ครับครับ
แล้วก็ทีมเครือข่ายที่อยู่อาศัยของพช.
อืม
นะคะแล้วก็สสส
ครับ
ที่มาแล้วก็มีหมอตั้มมาด้วย สำนักอนามัย
อืม
เพราะฉะนั้น วันนี้เนี่ยคุยกับหมอในเรื่องอาคาร
ครับ
ที่มีผลกระทบ
ครับ
คือคนไทยเราเนี่ย
อืม
เกิดมา จริงๆแล้วยังไม่เจอความรุนแรงแบบนี้เลยอันนี้เป็นครั้งแรก
อืม
เพราะฉะนั้นครั้งแรกความเสียหายดิฉันมาเมินเอาเนาะขณะนี้เนี่ยความเสียหายของประเทศเยอะมาก
อืม
รู้สึกเสียหายเยอะมาก ทั้ง ทรัพย์สิน อาคารทั้งหลายแล้วก็ที่สำคัญคือมนุษย์
อืม
คนเนี่ยใจเสียมากเลย
อืมอืมครับ
เมื่อเช้าเข้าไปอ่านดิฉันเป็นอสสด้วยเนาะ
ครับ
เพื่อนอสสเนี่ยไปเยี่ยมชาวบ้าน ที่เป็นกลุ่มเปราะบางเนี่ย
อืม
อาเจียนยังไม่เลิกเลย
อืม
ยังเวียนหัวไม่หายเลย
อืมอืม
แล้วเมื่อกี้เรียนเห็นหมอตั้มเข้ามาดีใจ ท่านผู้อำนวยการสำนักอนามัยนะคะก็ กองส่งเสริมใช่ไหม
อ๋ออ๋อรู้จักครับรู้จักครับ
คุณหมอมา คุณหมอมา
ครับ
ก็เลยฝากหมอในเรื่องสุขภาพด้วย
ครับ
วันนี้เรา ไม่ควรพูดเฉพาะอาคารนะ
อืม
คืออาคารก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ชีวิตและทรัพย์สินของคน
อืม
ที่มันสูญหายไปเสียหายไปแล้วก็เกิด
อืม
ไม่ปลอดภัยบาดเจ็บ
อืมอืม
นะคืออาคาร แต่คนที่เป็นคนที่มาเจอกับอาการอย่างเงี้ยหลายคนเมื่อกี้มีน้องคนหนึ่งมีน้องคนนี้เลย
อืม
เมื่อวานพอเกิดอาการตัวเองหมุนมากไปกอดขาสามีบอกว่าฉันเป็นไรไม่รู้ฉันไม่ไหวแล้วฉันอาเจียนเอาฉันส่งโรงพยาบาลหน่อยนึกว่าความดันกำเริบนะ
อืม อ๋อ
อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น คุณหมอกังวล
อืม
ก็เลยจะเรียกมาพูดคุยกัน
ครับ
เพื่อ ให้ความรู้ ในอนาคตเราไม่รู้
อืม
ครั้งนี้เนี่ยดิฉันเปรียบเหมือนโควิดเลย
อืมครับ
ใช่ไหมโควิดไม่เคยเจอกันมาแล้วเราก็ 3-4 ปีที่ชาวบ้านน่ะลุกขึ้นมาช่วยเหลือตัวเอง
อืม
แล้วก็มีประสบการณ์ ในการดูแลตัวเองเช่นเดียวกันวันนี้เนี่ย
อืม ครับ ครับ
เมื่อวานที่ 28ที่เกิดแผ่นดินไหวตอนบ่ายโมงกว่า
28ครับ
เช่นเดียวกันเลยเราไม่เคยคิดไม่เคยฝัน
อืม
มาแล้วเห็นอาคาร
อืม
ที่กำลังก่อสร้าง
อืม
ถล่มลงมา มันเป็นเรื่องเหมือนกับเราเคยเห็นแต่ในหนังไง
อืมอืม
อันนี้เป็นความจริง
ครับ
แล้วคนเปราะบางเนี่ย สำหรับพวกเราคนทำงานเนาะ เรามีความรู้สึกประเทศไทยสูญเสียมากมายมหาศาล
อา
แต่คนเปราะบางในชุมชนเนี่ย เมื่อวานยังไม่ได้ทำงานแล้วไม่ได้ตังค์ด้วยอ่ะ
อืม
ข้าวยังไม่มีจะกินอ่ะ ก็จะสนใจอะไรว่าบ้านฉันจะร้าวนะหรือว่าเมื่อไหร่
อืม
after shock มาฉันจะอาจจะถูก เหตุ
อา
สถานการณ์ที่จะเกิดมาไม่รู้
อืม
เพราะฉะนั้นคุณหมอคง จริงๆแล้วได้คุยกับคุณหมอก่อนตอนเช้านะว่า
ครับ
ทำยังไงจะให้คนเนี่ยรู้ แล้วป้องกันตัวเอง
อืมอืม
ก็แล้วทำยังไงจะดูตรงไหนเป็นจุดเสี่ยงจุดไม่เสี่ยง แค่เมื่อวานนี้เนี่ย
อืม
ทุกคนวิ่งลงมาจากชั้น30ชั้น25ก็มายืนอยู่ข้างตึกแล้วถ้าตึกนั้นถล่มลงมาจะว่ายังไง
อืมอืม
นี่คือความไม่รู้ของ คน
อืมครับทีนี้ในชุมชนของป้าหมูที่มาดูในวันเนี้ยครับคือ
ค่ะ
อยากจะให้เห็นอะไรยังไงบ้างไหมครับคือแบบว่าเขาเป็นกลุ่มเปราะบางอยากจะให้ใครเข้ามาดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ที่ประชุมสรุปว่าคือยังไงครับเป็นห่วงเป็นพิเศษในตึกที่มันสร้างมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ในที่ประชุมเมื่อสักครู่เนี่ยก็คือ จะมีการสำรวจ
อืม
จุดเสี่ยง
ครับ
แล้วจะดูแลกันอย่างไร
อืม
เยียวยากันอย่างไรซ่อมแซมกันอย่างไรบ้านที่มันเกิด
อืม
จะต้องซ่อมแซม
ครับครับ
จะดูแลกันยังไงแล้วก็ให้ความรู้
อืม
แล้วก็ดิฉันฝากเรื่องสุขภาพกับคุณหมอตั้มไปด้วย ก็คือว่า
อืม
ให้ทางสำนักอนามัยมีนโยบาย สำรวจคนที่ป่วยกี่วัน3วัน2วัน ดูแลกันยังไงค่ะ
อ๋อคนที่อาจจะป่วยจากแผ่นดินไหวอะเหรอครับทางใจอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ
ทางใจเพราะว่า หลายคนคือโรค NCD เนี่ยไม่ต้องพูดตอนนี้มันเยอะแยะไปหมด
อา
คนไทยแล้วป
ค่รับ
วยเป็นโรค NCD มากมายแต่มันไม่ได้รุนแรงขนาดเหมือนเมื่อวานนะแล้วทุกคนเข้าใจว่าตัวเอง
อ๋อ
ความดันกำเริบ เขาพูดอย่างนี้เลยฉันความดันกำเริบฉันจะต้องไปหาหมอ
อ๋อ อืม
เร็วๆเรียกรถมารับฉันไปหน่อย
อ๋อ
พอรู้ว่าเป็นแผ่นดินไหวก็ตั้งสติ
อืม
แล้วเยอะเลยด้วย
อ๋อ คือหลายคนคิดว่าตัวเองน่าจะมีปัญหาสุขภาพ
ทุกคนพูดเลยบอกว่าเป็นเรื่องตัวเองไม่โทษใครโทษตัวเองว่าตัวเองป่วยละป่วยหนักแล้ว
อ๋อ ครับ ครับ อาแต่หลังจากแผ่นดินไหวมันจะต้อง follow เรื่องสุขภาพยังไงต่ออะครับ
คือตรงนี้ต้องเช็คดูแล้ว คือคนที่ เป็นโรค NCD หลายโรคอยู่อย่างเช่นโรคหัวใจ โรคความดัน
อืม
น้ำตาลพวกนี้มันอาจจะเราไม่รู้เราไม่ได้เป็นหมอเราไม่รู้ว่าอาการถ้ามันช็อกอย่างเงี้ย
อืม อืม
เขาจะเป็นยังไงมีคนช็อกเสียชีวิตหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อ๋อ อ๋อครับ
ในเมื่อวานเนี่ย
มีครับ
มีใช่ไหม
มีที่วิ่งหนีลงมาแล้วเสียชีวิตมีครับ
นั่นไง
ครับ
ทั้งที่เราไม่รู้หรอกเราไม่ได้เป็นหมอแต่เพียงเราเป็นอาสาเป็นอสม.
ๆอ๋อ
แล้วก็เรามีความรู้สึกห่วง
อ๋อ
ชีวิตของคนของผู้คนที่เป็นกลุ่มเปราะบาง
อา อาครับแล้วมองว่าตอนนี้เหมือนกรุงเทพหรือว่ารัฐบาลเนี่ยให้ความสนใจกับกลุ่มเปราะบางเนี่ยเพียงพอหรือยังครับเพราะว่าตอนนี้ก็จะดูแลเนาะมีการระดม วิศวกรอาสาอะไรอย่างเงี้ยทางเราเนี่ยได้รับความช่วยเหลือหรืออะไรกันบ้างหรือยังอะครับ
ตอนนี้คิดว่า ทางกรุงเทพมหานครตั้งศูนย์
เงินเข้าแล้ว
แล้วก็เขตเนี่ยมีศูนย์อยู่เขตคลองเตยเราเนาะ
30 บาท
ขณะนี้เราคุยกันอยู่ที่เขตคลองเตยเขตอื่นเราเรียนไม่รู้หรอกแต่เขตคลองเตยเนี่ยมีเห็นผู้ช่วย
อืม ครับ
เขตเนี่ยมีการตั้งรับเรื่อง
อา
ว่าใครมีอะไรมาแจ้งได้
ครับ
มันเป็นเรื่องไวๆกระทันหัน
อืม อืม
แล้วทุกคนไม่คิดถึง
อืม
คิดไม่ถึงว่ามันจะมีแบบนี้เพราะฉะนั้นเราก็เห็นว่าทางกรุงเทพมหานครเองเนี่ยก็มีการตั้งรับการดูแลแล้วแหละเมื่อคืนได้เข้าไปดูอาจารย์ชัชชาติก็พูดถึงเรื่องว่าใครยังตกใจเข้าบ้านไม่ได้ก็มี
อื ม อืม
สนาม
อืม
สวนสาธารณะ
สวนสาธารณะครับ
อยู่ประมาณ ไม่รู้ว่า 5 แห่งหรือ6แห่งอะไรสักอย่าง
อาโอเคไม่เป็นไร ครับครับครับ
ให้ไปพักผ่อนได้นะ
ครับแต่พูดถึงการตรวจสอบโครงสร้างอาคารน่ะ
เราเข้าใจ
คือมีใครเข้ามาบ้างหรือยังครับตอนนี้
อ๋อยังแต่มีนโยบายอยู่นะเห็น
อ่า
การเคหะ เห็นมีการท่าเรือ
อ่า
สั่งแจ้งมาทางชุมชนว่า ให้ทุกคนสำรวจบ้านตัวเองนะว่ามีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า
อืม อืมครับครับ
การสำรวจเนี่ยมีเสียงบอกอยู่เมื่อเช้า ประสานกับ
อา
คลองเตยหลายชุมชนเนาะคลองเตยมี 47 48
ครับ ครับแล้วเป็นไงเบื้องต้นคลองเตยที่พอสะท้อนเข้ามาเป็นยังไงบ้างภาพรวมอะครับ
ภาพรวมคลองเตย
เสียหายไหม
คิดว่ามันมีบ้างเนาะแต่ตอนนี้เพิ่งวันเดียวเนี่ยอย่างเช่นแฟลต23
อา
24ก็ดูแล้ว น่าห่วงค่ะ
อ๋อ
กังวลค่ะ เพราะว่าถ้ามีถึงแม้จะเป็นรอยร้าวเก่าดิฉันไปเดินหน่อยนึงเมื่อกี้ถึงแม้จะเป็นรอยร้าวเก่าแต่พอมามีผลกระทบกับการขยับเยื่อน
อืม อืม อืม
ของแผ่นดินเนี่ย
ครับ
ของเก่านั่นน่ะมันจะเปราะบาง มันจะขยับมันจะแตกออกมาได้ง่าย
อา อา
มันจะถล่มลงมาได้ง่าย
แล้วตึกที่นี่สร้างมานานแล้วใช่ไหมครับ30ปี
30แล้ว38 ปีแล้ว
38 ปี อ๋อครับครับตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นห่วง
38ปีแล้ว ค่ะพวกเราขึ้นมาลุกขึ้นมาเนี่ยคุณหมอ วิรุณกับทีมทั้งหลายเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะ
อืม
พวกเรา อยากลุกขึ้นมาช่วยกัน
อืม
แล้วต้องรีบด้วย
ครับ
ก็เหมือนที่โควิดอะค่ะ
ครับครับ
โควิด -19 มันใช้เวลาไปเป็นปีจนคนล้นคนป่วยหาที่ไปไม่ได้
อืม อา ครับครับ
แล้วก็ หนักหนาสาหัสแล้วก็
อา
สุดท้ายก็ รอดไป
ครับครับ
แต่ว่าเรื่อง แผ่นดินไหวเมื่อวานเนี่ยมันเป็นประสบการณ์ที่เรา
อืม อืม
เรื่องโควิดมาเพราะเราต้องรีบลุกขึ้นมาช่วยกัน
ครับครับ
ทีมเมื่อสักครู่นะเราลุกขึ้นมาช่วยกัน
อ่าอ่า ครับ
ช่วยกันว่า
อืม
จะทำยังไงบ้างจะบอกกล่าวใครใครที่มีความรู้เรื่องอะไรมาดูแลกันได้
ครับ ครับคือมันเป็นเหมือนการทำงานเชิงป้องกันด้วยใช่ไหมฮะคือเพราะว่าไม่รู้จะเกิดอีกเมื่อไหร่ถ้าเกิดอีกอะมันมีแผลเดิมอยู่อาจจะ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่
หนักกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยคิดไปอย่างนั้น
ใช่ ใช่เรามีความรู้สึกว่า มีคนออกมาพูดว่าเนี่ยเดือนไหนจะ after shock เดือนไหนจะเกิดอีกแรงๆสิ่งที่เรา มองไปข้างหน้าเรามองไม่เห็นแต่จะเกิดหรือไม่เกิดไม่รู้แต่เราอย่าประมาท
ความประมาทอืม
ต้องลุกขึ้นมาเรียนรู้แล้วก็ให้ประชาชนรับรู้ว่าถ้าเกิดอย่างนี้จะอยู่ยังไงไม่ใช่ลงจากตึกสูงเข้าไปอยู่ข้างตึกอะ
อืมอืม อืมอืม
เนี่ยพูดอย่างเงี้ยเนาะ
อืมอืมอืม
แล้วก็อย่า ประมาทว่าเฮ้ยบ้านเราแค่สองชั้นไม่ไปไหน
อืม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 
ถ้ามันเหมือนสึนามิอ่ะ
อืม
ถ้ามันมีคลื่นมาเนี่ย
อืม
แล้วชุมชนข้างล่างมันอาจจะดินมันเหลวอะเนาะ
อืม
มันอาจจะพังได้
อืม
มันอาจจะเสียหายได้แล้วเราก็อาจจะบาดเจ็บได้ถ้าเราไม่รู้ว่าเราจะต้องทำตัวยังไง
อืม อ่าอ่าครับครับโอเคครับเรียบร้อยขอบคุณมากครับป้าหมวยครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ